มาดูข้อแรกกัน เขาบอกว่าข้อแรกเนี่ย รถยนต์คันหนึ่งวิ่งด้วยอัตราเร็วคงตัว 20 เมตรต่อวินาที นานเท่าใดจึงจะเคลื่อนที่ได้ระยะทาง 500 เมตร เขาให้อัตราเร็วคือ v เท่ากับ 20 เมตรต่อวินาที นานเท่าใด เขาถามว่านานเท่าใดก็คือ t เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ จะเคลื่อนที่ได้ระยะทาง 500 เมตร ลิ้นพันกันนะ s เท่ากับ 500 เมตร เรามีสูตรอยู่สูตรหนึ่งว่า สูตรหากินของเรา s เท่ากับอะไร v t นะ เขาถามหาเวลาใช่ป่ะ ก็ย้าย t ไป t เท่ากับ s ส่วน v ใช่ไหม สมการมี 2 ตัวที่เขาให้ค่ามาแล้ว แทนค่า มันเป็นสมการที่ง่ายมากสำหรับ O-Net ถ้าตัดกันแล้วไม่รู้ว่ามันเท่ากับ 25 ก็ตกซะ ข้อนี้ก็ตอบ 25 วินาทีนะ ตอบข้อ 4 นั่นเอง มาดูข้อต่อไป ข้อต่อไป เขาบอกว่าน็อตขนาดเล็ก ผูกด้วยสาย N แขวนไว้ให้ยาว L นี่ อันนี้คือน็อต อันนี้คือสาย L ผูกติดไว้กับสักที่หนึ่งเพดานก็ได้ ซึ่งสามารถเปลี่ยนให้มีค่าต่างๆได้ ค่าการแกว่ง T ของน็อตตัวนี้จะขึ้นกับความยาว L อย่างไร ประมาณว่าเขาถามว่าไอ้ค่า T เนี่ย มันจะเป็นอะไรตึ๊ดๆๆกับ L ใช่ไหม โดยปกติแล้วไอเนี่ย ถ้ามันมีลูกตุ้มหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแขวนไว้ แล้วก็มีความยาวเชือกด้วย มันจะหาโอเมก้าได้ โอเมก้าก็จะเท่ากับ square root g ส่วน L แล้วมีอะไรที่เราสามารถเปลี่ยนโอเมก้าไปเป็นคาบได้บ้าง โอเมก้าก็จะมีค่าเท่ากับ2 pi f กับ2 pi ส่วน t ใช่ไหม เราก็ใช้2 pi ส่วน t ซะ ก็จะทำให้เราได้คาบกับความยาวออกมาแล้ว นี่เห็นป่ะ ค่าความยาว คาบกับความยาวเราก็จะสามารถรู้ได้ว่ามันเป็นอะไรกัน แล้วก็ย้ายให้มันดูง่ายๆหน่อยก็เป็น2 pi square root L ส่วน g เท่ากับ t เห็นยัง t L g เราจะเห็นว่า t เนี่ย มันจะแปรผันตรงกับ square root L ใช่ไหม แล้วก็จะแปรผันตรงกับ square root 1 ส่วน g ทำให้มันดูง่ายๆหน่อยก็เป็นกำลังสองยกกำลังสองทั้งสองข้างก็จะได้เป็น t กำลังสองแปรผันตรงกับ L t กำลังสองแปรผันตรงกับ 1 ส่วน g โอเค มาดูกัน ช้อยเขาถามว่าอะไรบ้าง ข้อ 1 t กำลังสองเป็นปฏิภาคโดยตรงกับ L ใช่ไหม ปฏิภาคคืออะไร ปฏิภาค ก็แปลตรงๆก็ประมาณว่าแปรผันตรงแหละ ง่ายๆ ไม่ต้องคิดมาก แต่ถ้าใครไม่รู้ก็ ซวยตก <laughs> ก็ไม่รู้จะตอบอะไรเหมือนกันนะ ก็ข้อแรกเขาบอกว่า t กำลังสองเป็นปฏิภาคโดยตรงกับ L ใช่ป่ะ อ่ะ ที่เราคิดมาเป็นอะไร t กำลังสองแปรผันตรงกับ L ถูกป่ะ ถูกเลยนะเนี่ย ส่วนข้ออื่นก็ไม่ต้องคิดละ ข้อนี้ก็ตอบข้อ 1 แล้วกัน โอเค มาดูข้อนี้ข้อต่อไปต่อ ข้อ 47 เขาบอกว่า จุด A และ B อยู่ภายในสนามไฟฟ้าที่มีทิศตามลูกศรดังรูป ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง โอเค จากโจทย์ เขาให้สนามไฟฟ้า สนามแบบนี้ จากซ้ายไปขวาใช่ป่ะ เราก็ต้องรู้ว่าไอ้สนามไฟฟ้าที่วิ่งอย่างเงี้ย มันเกิดจากแผ่นประจุคู่ขนาน สมมุติ อันนี้คือแผ่นประจุ สองแผ่น แผ่นนี้เป็นศักย์ไฟฟ้าจากบวก แผ่นนี้มีศักย์ไฟฟ้าลบ แล้วก็สนามไฟฟ้าเนี่ย มันจะวิ่งจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำ ก็คือจากวิ่งไปศักย์ที่มันมีศักย์สูงกว่า คือฝั่งบวกเนี่ย แล้วก็วิ่งไปฝั่งลบ ก็จะวิ่งไป เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องรู้ก่อนว่า ถ้ามันมีประจุบวกหรือประจุลบข้างในเนี่ย มันจะวิ่งยังไง ในกรณีที่ มันเป็นประจุบวก ประจุบวกเนี่ย มันก็จะวิ่งตาม สนามไฟฟ้า หรือวิ่งเข้าประจุลบทางแผ่นนี้ เห็นป่ะ อันนี้ประจุลบใช่ป่ะ มันก็จะวิ่งเข้าหาแผ่นลบ ส่วนถ้าเกิดมีประจุ ลบ มันก็จะวิ่งสวนทางกับสนามไฟฟ้า หรือวิ่งเข้าหาแผ่นประจุบวกนั่นเอง คราวนี้เราก็สามารถจะทำได้แล้ว มาดูข้อแรกกัน ข้อแรกเขาบอกว่า วางประจุลบ ลงที่ A ประจุลบจะเคลื่อนที่ ไปที่ B จุดนี้เป็นจุด A ประจุลบใช่ไหม ประจุลบเคลื่อนที่ไปทางไหน เข้าหาตรงนี้ แสดงว่าออกจากจุด B ไม่ได้เข้าหาจุด B แสดงว่าข้อแรกผิด ข้อ 1 ผิด ข้อ 2 ข้อ 2 เขาบอกว่าวางประจุบวกลงที่ B จุด B ตรงนี้ ประจุบวกจะเคลื่อนที่ไปที่ A ประจุบวกเคลื่อนที่ไปทางไหน ตามทิศสนามไฟฟ้า คือไปทางนี้ มันไม่ได้เข้าหา A นี่ มันออกจาก A ใช่ไหม ก็แสดงว่าข้อนี้ก็ผิด มาดูข้อ 3 ข้อ 4 สนามไฟฟ้าที่จุด A สูงกว่าสนามไฟฟ้าที่จุด B ใช่ปะ สนามไฟฟ้าที่เกิดจาก แผ่นคู่ขนาน จะมีสนามไฟฟ้าคงที่นะ ไม่มีจุดไหนสูงกว่า แต่ถ้าเกิดเขาถามว่า จุดนี้ มี ค่าศักย์ไฟฟ้าเท่าไหร่ หรือจุดนี้มีค่าศักย์ไฟฟ้าสูงกว่าจุดนี้ ก็คือมันอาจจะมีค่าเป็นไปได้ เพราะว่า V เนี่ยมันจะเข้ากับ ED เมื่อ เปลี่ยนที่ใช่ป่ะ เปลี่ยนค่า d เนี่ยศักย์ไฟฟ้าก็เปลี่ยน ตรงนี้ก็เปลี่ยน จะมีค่าเปลี่ยน แต่ว่าค่า E เนี่ย ค่าสนามไฟฟ้าเนี่ย มันจะมีค่าคงที่เสมอ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบข้อ 4 นั่นเอง คือสนาม ไฟฟ้าที่จุด A มีค่าเท่ากับสนามไฟฟ้าที่จุด B ตอบข้อ 4 ครับ มาดูข้อต่อไปกัน เขาถามว่า รถไต่ถังเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วสม่ำเสมอ และวิ่งครบรอบได้ 5 รอบในเวลา 2 วินาที เขาถามหาว่าความถี่เป็นเท่าไหร่ เคยเห็นรถไต่ถังป่ะ รถไต่ถังตามงานวัดอะ พี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ประมาณว่าเป็นอย่างนี้ เป็นถัง แล้วก็จะมีคนยืนอยู่ข้างบน ตรงนี้คนยืนดู ในนี้ก็จะมีรถ ว่าไม่เป็นเหมือนกัน รถคนก็นั่ง แล้วรถมันก็จะวิ่งรอบถังเนี่ย แล้วก็จะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ไต่ไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือรถไต่ถังนั่นเอง มาดูกันดีกว่า เขาบอกว่า วิ่งได้ 5 รอบในเวลา 2 วินาที 5 รอบ ต่อ 2 วินาทีใช่ไหม เรามาดูกันก่อนว่า F เนี่ย F คืออะไร F ก็คือรอบ ต่อวินาที F ก็คือความถี่ ส่วนอีกค่าหนึ่งคือค่า T T ก็คือวินาที ต่อรอบนั่นเอง เขาถามหาความถี่ใช่ไหม รอบต่อวินาที รอบต่อวินาที โอเค มันเท่ากัน เหมือนกันแล้ว แต่ว่าไอ้วินาทีเนี่ย มันยังไม่เป็น 1 วินาทีใช่ไหม เราก็เปรียบเทียบบรรทัดยางก็ได้ 2 วินาที ได้ 5 รอบ แล้วถ้า 1 วินาทีล่ะ ได้ 1 คูณ 5 ส่วน 2 เท่ากับ เลขยากแล้วเนี่ย 2.5 รอบ ก็จะได้ 2.5 รอบ ต่อวินาที โอเค หน่วยเหมือนกันยัง รอบ รอบ ต่อวินาที ต่อวินาที อันนี้ก็เป็นความถี่แล้ว ก็ตอบ 2.5 รอบต่อวินาที หรือว่า 2.5 เฮิรตซ์นั่นเอง ตอบข้ออะไร ตอบข้อ 1 นะครับ